สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับในช่อง Lifestyle Dekdoy ตามเคยนะครับ หักภาษีหน้าที่จ่ายตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับครีเอเตอร์ที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เราก็เข้าไปใน Adsense เลยนะครับ ทุกคนจะมีจดหมายฉบับนี้เข้ามานะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ทั้งที่รับเงินแล้วหรือยังไม่ได้รับเงินก็ตามนะครับ เข้าไปที่การชำระบัญชีนะครับ แล้วท่านที่บอกว่าไม่สามารถแก้ไขได้ ผมขอแย้งเลยนะครับ มันแก้ไขได้นะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่า การจัดการการตั้งค่านะครับ ข้างล่างสุดนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ แก้ไขได้นะครับ เข้าไปตรงดินสอนี่นะครับ แล้วก็กดจัดการข้อมูลบัญชีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ของผมอนุมัติไปแล้ว เราจะแก้ไขนะครับ เมื่อกี้คลิปที่ผมส่งทำไปเมื่อกี้นี่ข้อมูลภาษีมันเต็ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ที่ผมแก้ไขไปแล้วมันเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ คือไม่เสียภาษี วิธีทำนะครับก็คือให้เห็นข้างล่างไหมครับ เขาบอกว่าส่งแบบฟอร์มใหม่นะครับ แล้วก็กดไป เขาบอกว่าหากคุณเริ่มกรอกแบบฟอร์มใหม่ ระบบจะนำแบบฟอร์มที่คุณส่งครั้งเก่าก่อนๆเนี่ยออกไป เราก็เริ่มกรอกข้อมูลแบบฟอร์มใหม่ไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับไปตรงเข้าไป แล้วกดเข้าไปปุ๊บนะครับ อันนี้เหมือนเดิมบุคคลธรรมดา แล้วกดถัดไป ไม่ได้พำนักในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ กดไม่นะครับ กดถัดไป อันนี้แบบฟอร์มก็เหมือนเดิมนะครับของเรานะครับ เป็นแบบฟอร์มบุคคลธรรมดาคือ ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น นะครับ กดเริ่มกรอกแบบฟอร์มนะครับ แบบฟอร์มที่เขาให้มานี่นะครับ แล้วก็เริ่มกรอกเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ กรอกชื่อของเรานะครับ แล้วก็เป็นประเทศ เราอยู่ในประเทศอะไรนะครับ คองโกไหมครับ ไม่ใช่ครับ เราอยู่ในประเทศไทย กดประเทศไทยเลยครับ แล้วหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนั่นก็คือตัวนี้นะครับ กรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้นะครับ แต่ผมกรอกเข้าไปก็ได้นะครับ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวของตัวเองนะครับ โอเคครับ แล้วกดถัดไป แล้วที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมา กดแล้วก็ภูมิประเทศไทย ที่อยู่ก็ตามเดิมเลยนะครับ กรอกที่อยู่หมดปุ๊บเราก็กดถัดไปนะครับ ประเทศไทยนะครับ อันนี้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ประเทศไทยตรงนี้สำคัญมากนะครับ สองข้อนี้สำคัญสนธิสัญญาภาษีนี่นะครับ ประเทศไทยนะพำนักอยู่ในประเทศที่อ้างตามสิทธิสัญญากับสหรัฐอเมริกานะครับ คือ เราต้องมาเลือกใช่ตรงนี้นะครับ ใช่แล้วก็ กดตรงนี้ด้วย แล้วกดเลือกประเทศนะครับ เป็นประเทศไทยนะครับ โอเค แล้ว เมื่อตรงนี้ปุ๊บ เงื่อนไขอัตราพิเศษเนาะคือการบริการนะครับ เราก็ต้องมาเลือก เลือก เลือกตรงนี้นะให้มันน้อยที่สุดนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ การบริการภาพยนตร์และทีวีตรงนี้นะครับ แล้วก็มากด แล้วก็เลือกเลือกอันที่มันน้อยที่สุดนะครับ แล้วกดถูกตกลง แล้วก็อ้างสิทธิ์ YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วมาเลือกอันที่น้อยที่สุดนะครับ เท่าที่จะน้อยได้ครับ แล้วกดตกลงนะครับ กดถัดไป แล้วแบบฟอร์มต่างๆเราก็กดตกลงไว้ก่อนนะครับ แล้วกดถัดไปเลยครับ นี่ก็ใส่ลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นคือชื่อของเรานะฮะ อันนี้กดใช่เพราะเราเป็นคนกรอกแบบฟอร์มเองนะครับ แล้วกดถัดไป สองข้อนี้ ข้อแรกนะครับ เราทำ YouTube คือทำงานให้กับ Google นั่นเองนะครับ แล้วก็กดใช่ แล้วก็ แล้วข้อที่สองนี่นะครับ ถ้าคนที่เคยได้รับเงินแล้วก็กด ได้รับนะครับ แล้วกดยินยอม ข้อแรกนะครับ คือยังไม่ได้รับเงินนะครับ แล้วก็ กดส่งไปนะครับ กดส่งไป แต่อันนี้ผมไม่กด เพราะว่าผม ทำไปหมดแล้วนะครับ ผมก็ขอยกเลิกทุกอย่าง อันนี้คือคลิปที่คลิปใหม่ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขคลิปเดิมนะ เพื่อที่จะ ให้เราได้ลดหย่อนภาษีตามประเทศที่เราอาศัยอยู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันกับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ